วันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2559 วันนี้พามา ชม มะขามเปรี้ยวยักษ์ที่ ปลูกผสมไว้ใน ไร่มันสำปะหลัง ซึ่ง ก็จัดเป็นแถวเป็นแนว แนวของมะขามก็อยู่ในแนวของมะขาม ส่วน ก็จะเห็นว่ามีต้นมะขามโผล่อยู่ อันนี้ก็อยู่ในร่มของมะขาม ต้นนี้ยังเพิ่ง ติดฝักเท่านั้น ยังไม่ได้บำรุงปุ๋ยอะไรก็ปล่อยตามธรรมชาติ ก็ฝักก็ถือว่า ยักษ์ใหญ่พอสมควร ก็ถ้าฝักสมบูรณ์มีปุ๋ยสมบูรณ์ก็ฝักก็จะออกลักษณะนี้ นี่ก็ เป็นพามาชมแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมต้นที่ปีนี้ได้ทดสอบทดลองในการบำรุงปุ๋ย มะขามเปรี้ยวยักษ์นั้นก็เป็นมะขามที่เกิดจากการกลายพันธุ์ไม่ใช่พันธุ์จากต่างประเทศ แล้วก็มีการขยายพันธุ์แนะนำให้เกษตรกรปลูก ส่วนก่อนที่จะดูมะขามเปรี้ยวยักษ์นั้นก็ ดูที่ อันนี้ก็เป็นต้นอินทผลัมที่ปลูกไว้ นานแล้วแต่ต้นที่รอดก็อันนี้เป็นพันธุ์เม็ดจูน ต้นนี้ก็ปลูกไว้หลายปีแล้วแต่ว่าก็คงจะรอดแล้ว ว่าไม่ได้บำรุงก็ปล่อยเทวดาเลี้ยงมะขามก็เช่นเดียวกันก็ปล่อยเทวดาเลี้ยง ก็ปล่อยมันโตมาเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่ามีการบำรุงปุ๋ยประมาณปีที่3ก็อาจจะได้ตกพุ่มขนาดนี้ พุ่มนี้ต้นนี้เป็นการทดสอบในการ บำรุงในการบำรุงปุ๋ย ก็จะเห็นว่า มะขามเปรี้ยวยักษ์ต้นนี้ฝัก ใหญ่แล้วก็ฝักดกพอสมควรไหมแต่ว่าที่เห็นนี้ยังไม่ใหญ่เต็มที่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความดกแต่ว่าบำรุงเฉพาะช่วงดอกแต่ว่าไม่มีการบำรุงช่วง ของ การ ผลก็เลยทำให้ พอบำรุงดอก บำรุงหลังจากฉีดยาแล้วก็ฉีดฮอร์โมนบำรุงดอกเสร็จแล้วก็ติดทุก น่าจะติดจำนวนมาก แต่ว่าไม่ได้บำรุงปุ๋ยเพิ่มต้นยังเล็กอยู่ก็เลยแต่ก็ถือว่าดกนี่คือฝักที่ นี้ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ฉะนั้นก็ นี่ก็เป็นรอบต้น ตอนนี้ก็เริ่มดึงกิ่งลงมา จะติดพื้นแล้วสำหรับมะขามเปรี้ยวยักษ์ ต้นนี้ต้นที่มีการ ทดสอบบำรุง ซึ่ง ก็จะเห็นว่า บนต้นนี้ก็น่าจะถ้าขายฝักดิบก็น่าจะหลายกิโลพอสมควร น่าจะละ ฝักสดตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 10-20 บาทแต่ว่ายังไม่มั่นใจแล้วแต่ตลาดแล้วแต่แหล่งรับซื้อ ก็จะเห็นว่า นี่ก็คือฝักที่ยังเป็นเช่นนี้เพราะว่าบำรุงแต่ดอกให้มันติดผลแต่ว่าไม่ได้บำรุง ในส่วนของ ผลนั้นเต็มที่อันนี้ก็คือนี่ฝักก็คือฝักที่จะดูสมบูรณ์เต็มที่ นี่ก็คือ ไม่มีพืชชนิดใดที่จะปลูก ง่ายเท่ากับมะขามแล้วแล้วก็ปลูกสามารถปลูกผสมในพืชปกติในพืชที่รายปีของชาวบ้านที่ปลูกได้ แล้วก็มะขามในเขตชัยภูมิก็ถือว่าขายได้ดี อันนี้ก็ฝ่ามือ นี่ว่าลูกที่เริ่มจะ บำรุงเต็มที่หน่อย ส่วน ลูกที่ดีๆที่สวยก็มีผสมกันอยู่เพราะว่า อันนั้นก็คือ ความดกของมะขามเปรี้ยวยักษ์ก็ถ่ายผ่าแดดอาจจะแสงอาจจะน่าสักนิดหนึ่ง ที่ก็ นี้